สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิก็สิลดลงค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่เป็นบางส่วน มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นและเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะบริเวณจังหวัดอุดรธานี คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ และอุณหภูมิสิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน